รอไว้
Action อะไรลูกเจปนิชชีสเค้กค่ะ
เป็นเค้กค่ะ
ไหนเอาเสียงแบบเอาเสียงดังๆกว่านี้หน่อยลูก5 4 3 2 action
ไปจากไปได้เค้กค่ะ ไปได้เค้ก
นี่นะครับ เจปนิชชีสเค้กครับผม
เลยถอดย่อมออกมา
อร่อยอร่อยนะครับ สั่งกันได้นะครับ นี่นะครับเนื้อแน่นๆอร่อยนะครับ อร่อยไหมครับคุณแม่
อร่อยค่ะ
นี่ครับหลักฐาน
แน่นมาก
แน่นมาก
ชีสเค้กแน่นมาก
โอ้โห
ได้เค้ก
ให้ลูกกินไข่คำนึงเอาเนี่ยอ่ำหน่อยสักคำนึง อือหือหนมหนมหนม
อร่อยไหมคะ
เอาเคี้ยวก่อนให้ลูกเคี้ยวก่อน สั่งกันได้นะครับ อร่อยอร่อยครับผม ขอบคุณครับ